เพื่ออะไร
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ OGC
Ordinary Game Casting นะครับ
นะครับ กับเกม Ao Oni เวอร์ชันไทย Translate นะฮะ ขอบอกตรงๆจริงๆ เกมนี้ผมเล่นจบไปรอบนึงละ แต่เห็นมันเป็นไทย Translate ผมก็เลยจะมาลองดูว่าเขาแปลอะไรยังไงของเขากันบ้างนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่กันกับเพื่อนผมนะครับ คุ
Sith Lord Ender Overload
ณซิดลอด ครับ ทีมงานเจ้าเก่าตอนรายการยังเป็นคิดสดแคสติ้งอยู่นั่นเอง
ครับ
แล้วตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 5 ทุ่ม 10 นาที
เป็นเวลาที่โอ้โหเสียวมาก
เราก็จะเริ่มถ่ายทำรายการกันแล้วนะฮะ กับ
ไปทำช่วงดึก
OGC อวดผีนะครับ
กับเก็บช่วงร้อน
คุณคิดว่าเขาชื่ออะไร
ถามผมผมจะถามใครแล้วครับ
ไม่ภาษาไทยไม่เขียนว่าอย่างนี้
อ๋อ
ผมรู้เขาจะชื่อว่าอะไร
ชื่อว่า
อ่านเอาเองนะ อ่านเอาเอง
เอ่อ
นินทาเพิ่น ใครเคยดู
อ๋อผมจะเริ่มรู้แล้วว่าเขาชื่ออะไร
ใครเคยดูคลิปสดแคสติ้งจะรู้นะครับว่ามันคือใครครับ
ครับ Mr. Crisis Tech หรือชื่อก็คือ System Maker หรือนันทสอนสิวโรหรือปอนั่นเองนะครับ
พวกเราได้ข่าวเรื่องเกี่ยวกับคฤหาสน์ร้างในย่านชานเมืองเก่า
ไม่ก็ครับ
ที่ซึ่งกล่าวขานว่ามีอสุรกายอาศัยอยู่แปลได้สุดยอดมากอสุรกายเลยเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับมีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งมาร่วมแจมด้วยนะครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะเชิญคนคนนั้นมาแล้วนะครับ
โอเคครับ
ก็
แต่ฉันว่าในนี้มันหนาวมากเลยนะ มีขา <laughs> เลยเหรอ
<laughs>
ภาษาไทยทาเคชิ เฮ้ยเรารีบออกจากที่นี่ดีกว่า ทาคุโร่เป็นอะไรไปทาเคชินายกลัวเหรอ แล้วก็จานแตกใช่เลย
อ่า
ฮัลโหล
เดี๋ยวเรา
อ่ะ
สวัสดีครับคุณสรุวคามินะครับ
ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ OGC Casting นะฮะ ตอนนี้เรากำลังจัดทำรายการ RO นี้อยู่นะฮะ
หืม
กำลัง cast อยู่เลย
อย่างงี่เง่าไปหน่อยเลยน่าใครฉันเทค
เออ
ได้เอานี่เราตั้งชื่อว่า Crisis Tech Crisis Tech กันแหละ
อย่างงี่เง่าไปหน่อยเลยน่า
จำได้ใช่ไหมว่า
คุณใคร
ไม่มีทางที่เจ้าอสุรกายจะปรากฏตัวมาหรอกนั่นน่ะ มันไม่แค่นิยายวิทยาศาสตร์เท่านั้นแหละ เฮ้ย ใครซินเทคระวังตัวด้วยนะเว้ย อย่าโดนแดกตับมาละ ตับตับ
<laughs>
ตับ ตับ ตับ
เล่นอย่างนี้เลย
แล้วคุณไคซินเทคอยู่ไหน
อยู่ในเกม
อ้าว
Crisis Tech ตัวจริงก็ได้ทำการหลับไหลเรียบร้อยแล้วครับ
งีบหลับไปเรียบร้อยแล้วครับ อู้นะฮะ อู้ เดือนนี้ตัดเงินเดือนแน่นอน
โอ้โห
ทำไมถึงมีจานแตกบนพื้นอย่างนี้นะ ฉันว่ากินส่วนของจาน <laughs> แปลไทยฮามาก
ครบชิด
อ๋อผมขอเคลียร์ก่อนนิดนึงนะครับ ตอนแรกสุดอะไม่ใช่มีแต่นิยายวิทยาศาสตร์ จริงๆแล้วไอฮิโรชิจะต้องพูดว่าอสุรกายคือสิ่งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้นะครับ
ครับ
แทน เฮ้ย
ทางฝั่งซารุวะคามิก็จะไม่เห็นเกมนะครับเพราะว่าถ้าเข้ามารับรองแหลกแน่นอน
ทุกคน หายไปไหนกันหมด คือตรงนี้เท่าที่ให้ผมเดานะคือไอเอาเนี่ยมันออกมาตรงนี้
ครับ
แต่เราไปเก็บจานอยู่พอดี ทุกคนก็เลยหนีเอานี่กันหมด แล้วเราเดินกลับมาอ้าวทุกคนหาย
ครับ แล้วเราก็จะเห็นเขาเดินผ่านนะครับ
งั้น no comment ครับ
เราก็ เปิดไม่ออกแปลไทยว่าเปิดไม่ออกเหรอ It won't open แปลเป็นไทยว่าเปิดไม่ออกนะ
หรือซารุวะคามิจะลองมาทีวิวกับเราไหม
กระตุกกระตุกยา
ก็คงจะแหลกน่าดูนะครับ
โอเคครับก็เป็นตัวปล่อยฮาไปนะครับ
ประ
เออ
ตูตู้ยังเปิดไม่ออกนะเราต้องเดินมาตรงนี้ก่อน แล้วมันก็
ไปเงือก
จะสั่น ก็เราเดินไปเดี๋ยวดันเก้าอี้ก่อนเก็บกุญแจมาฉันพกกุญแจห้องสมุดสิ่งแรกที่ผมควรจะทำตอนนี้ก็คือ save
เขาเรียกไปบันทึกกับแฟ้มเลยครับเนี่ย มาร่วมภาคกันดีกว่า
สั่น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  ทาเคชิ แล้วคนอื่นล่ะไปไหนกันหมด เงียบหาแม่งเหรอ
พวกคุณทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
เล่นเอาวันนี้
ก็แคสเกมเอา oni ครับ
ผมมองไม่เห็นอะไรเลยครับ
ก็ต้องทีวิวมาครับ
เดี๋ยวแล้วทีนี้ก็เตรียมรับมือ กับไอเบะที่กำลังจะโผล่มาข้างหน้า
ถ้าหลายคนงงว่าซารุวะคามิคือใครนะครับไปดูคลิป The House ภาค 2 เลยนะครับ
ตอนนี้ผมมองเห็นแต่บันไดเลยนะครับ
ฉันพบกุญแจห้องนอน มันมาแล้ว
แล้วก็ หนี ครับ
We got to run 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 ชื่อไคซินเทคแล้วก็ไปวิ่งนะครับ
ใครเซนเทคได้ทำการวิ่งหนีแล้วครับ เขาจะหนีรอดได้หรือไม่เรามาดูกันนะครับ
ควายกาก
แต่เขาก็รอดนะครับไม่อยากจะเชื่อว่าจะรอดได้
สิ่งแรกที่ผมควรจะทำอีกครั้งก็คือ save นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเคลียร์ก่อน
ครับ
เลเวลภาษาไทยเขียนว่าเวลเลยเหรอ
ก็นะ
แล้วชวกับพวนี่อะไรวะ
ก็ไม่เป็นไรมันไม่จำเป็นกับเกมนี้อยู่แล้ว
แล้วผมสงสัยมากเลยเกมนี้มันจะมีเลเวลไปทำฮีเรียอะไรครับ
เกม ไม่รู้
ผมขอไปด้วยความรวดเร็วเลยนะ
ครับ
รอยเลือดผ่านไป เปิดตรงนี้เจอรหัส save แต่ยังเปิดไม่ได้ผ่านไป ปลดล็อกประตูโอเค เดินลงบันได
ก็นี่มันจะเป็น walk through นะครับไม่ใช่แคสกันสดๆ ห้องน้ำก็เปิดออกมาอีกแล้ว
ตรงนี้เปิดปั๊บ ได้ไขควงหัวแฉกมาแล้วฟิลิปเพสนั่นแหละครับถ้าหากว่าใครเล่นภาษาอังกฤษนะ ฉันพบสบู่แล้วก็โถส้วมคุยได้สวัสดี
สวัสดี
โอเคเอ้ยผมหยิบผ้าเช็ดหน้ามายังใช่ป่ะเพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้ไปหลบในยังไม่ได้ไปหลบในตู้
ยังครับ นี่ไงครับ
หยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาจากนั้นก็ทำการผสมนะครับ กดที่สบู่แล้วก็เทสบู่ลงบนผ้าเช็ดหน้าเท ก็จะได้เป็น นี่อะไรเนี่ยผ้าเช็ดหน้าที่ชุ่มไปด้วยสบู่ แปลไทยได้สุดยอด
ก็ถือว่าแปลดีในระดับหนึ่ง
ผมว่าเขาแปลโอเคนะแต่แปลกๆบางจุดอะ
อ่า ก็แบบศัพท์วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เวลอะไรเงี้ย
เออ
save ก่อน ผมเป็นโรคจิตประเภทหนึ่งด้วยนะอย่าหาว่าอะไรเลยอุ้ย
เออกดออกเกมเลยครับเนี่ยโอ้โห เป็นการผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ
เพราะว่าทางอาชีวะเขาคือว่ามาแล้ว
หนีกันเลยครับ
จริงๆแล้วใครซินเทคมันต้องวิ่งไปให้เบะตุ๋ยเว้ย
โอ้เล่นนินทาเขาอย่างนี้ ระวังเข้าว่าคืนใน .a นะครับ
เชี่ย
ไม่รอดครับ
โอ้ผมทำผิดพลาดนิดหน่อยนะฮะ ไม่เป็นไรครับ save
เพราะคุณไปลบหลู่ไคซินเทค
ไม่เกี่ยว
<laughs>
save เปียโนครับ679
แล้วก็หนี
วิ่งครับ
จะอยู่ทำไมล่ะ
ผมหนีไม่เก่งนะบอกก่อนผมหนีได้กากมากที่เล่นจบเข้าก่อนผมใช้สูตร God Mode อะ
แล้วจะใส่สูททำไมครับ
ก็ผมไม่เน้นหนีเบครับผมเน้นที่การไขปริศนาเป็นหลักอะ
อ๋อคืออย่างนั้นสินะ
โอเคผ่าน
ก็ผ่านยังง่ายได้เลย
หลังจากนั้นนะครับคือเราจะต้องมาลองตรงนี้ไม่มีวิธีอื่นนอกจากการเดานะครับ679อย่างนั้นเราก็ต้องเดาไปเรื่อย รหัสอาจจะอยู่หน้าหรืออยู่หลังก็ได้ผมขอเดาหลัง คือแล้วทีนี้679แล้วตัวเลขตรงนี้ครับมันสามารถเป็นได้ตั้งแต่1ถึง9เลย ก็
ไปดวงดีเว้ย คุณดวงดีผิดปกตินะครับเดี๋ยววันนี้
ครับใช้ว่ากุญแจห้องนอนเด็กโอเค save อีกทีครับ เฮ้ยอีกแล้ว
แต่เมื่อกี้ตอบอะไรไปนะ
ฮะ6799
โอ้โห
ถูกเลย ใช้กุญแจห้องนอนเด็กมีเกาะ
ภาคเองคุณภาคเอง
คุณภาค ผมเป็นใครซินเทคแล้ว
ผมเสียงทุ้มขนาดนี้
ฉันพบน้ำมันไฟแช็กแต่ผมยังไม่เจอไฟแช็ก
เดี๋ยวเราจะมีตัวเลขอีกหนึ่งตัวเลือก สารวะคามิ
ใครซินเทค เธอไม่เป็นไรนะแล้วคนอื่นล่ะ ฉันไม่รู้อะไรเลยพวกเราแยกกันไปหมดเสียงผมมันก็ได้แค่นี้ เรือมากับฉัน เรืออยู่ที่นี่ก่อน
มา
ตอบอันไหนก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ผมขอเคลียร์ก่อนเลย ตอบถ้าตอบมากับฉันมีกาตะเกียนมาว่าไงมาดูกัน เธอต้องรอฉันเล่นแน่ๆฉันไม่มาเดินอยู่ในคฤหาสน์ที่เต็มไปด้วยอสุรกายอย่างนี้หรอก ได้
ได้
ฮิโรชินายนิ่งมาก นะจ๊ะ
เออมันก็มากับไคซินเทคแหละ
ตรงนี้เปิดได้แล้ว
สรุปว่าคามิพูดอะไรหน่อยครับ
โอเคครับ
ผมเล่นเลฟแมนเอ้ยเลแมนออริจินอยู่ครับ
เล็บ
เมื่อกี้อะไรนะครับ
มาแล้ว
นั่นไงเรฟแมนโผล่มาจริงด้วย
แทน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  ไม่แน่หลังประตูนี้อาจจะมีวิญญาณอยู่ก็เป็นได้นั่นไงมาแล้ว
แหมวันพุธพอดีซะด้วย รายการชนกันเลยเนี่ย
อีเชี่ยดักหน้าโอ้โหเร็วมาก
แล้วก็หนีรอดกันได้อีกครั้งนะครับใช้ห้องเดิมตลอด
<laughs>
ทำไมต้องเป็นห้องนั้นวะ
อย่าไปบอกใคร
จานมันจับขา
เฮ้ยเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนตรงนี้
ไอ้ Found Item Lighter อ๋อยังไม่แปลเพราะเขาก็บอกแล้วเป็นเวอร์ชันอัลฟาอยู่
แต่ตรงนี้เขียนว่าไฟแช็กแล้วครับผมว่าก็โอเค เติมน้ำมันไฟแช็กครับเติม ผมเล่นข้ามช็อตอะไรตรงไหนไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ข้ามช็อตอะไรเลยครับ
ตรงนี้จะมีสีแปลกๆอยู่นะครับถ้าคุณสังเกตนะฮะไม่สังเกตไม่เป็นไรครับผมไม่จับ
อ้าว
ใช้ก็ใช้เศษจานขูดนะครับแต่คุณจะยังเข้าไปไม่ได้เนี่ยใครบอกผมไม่เล่นข้ามช็อตแต่ผมยังไม่ได้ไปลูกบิดประตูทีอะ
อ้าวก็ตามเรื่องเราไปเอาลูกบิดประตูเลยเราจะรู้ไหมเราจะเอาลูกบิดมาทำไม ให้มันสมกับเรื่องจริงหน่อย
เนี่ยครับผมก็ต้องมาเอาลูกบิดประตูตรงนี้นะฮะเพราะว่าประตูตรงนี้มัน ทาคุโร่
คาซิเทคนายไม่เป็นไรใช่ไหม
ฉันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าแต่
คาซิเทคนายก็เห็นมันด้วยใช่ไหมฉันหมายถึงอสุรกาย
ใช่ มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากเลยนะฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีมันอยู่จริง
ทางออกทั้งหมดถูกปิด พวกเราติดจับอยู่ที่นี่
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
พวกเราแยกย้ายกันไปหาเถอะฉันจะลองไปดูที่ชั้นแรก
ขอให้โชคดี อย่าโดนแดกตับมาล่ะ โอเคครับผมจะขอเคลียร์กับประตูตรงนี้ก่อนหลบในตู้ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ประตูนี้นะครับคือทำไมเราต้องเอาลูกบิดมาเพราะว่าประตูทำไมต้องเอาลูกบิดจากประตูนี้ประตูอื่นไม่ได้เพราะว่าประตูนี้มันงี่เง่า
หลบ
มันเหมือนกับเป็นประตูหลอกดังนั้นเราจะต้องใช้ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือใช้ไขควงหัวแฉกนะครับ
ถ้าเป็นเวอร์ชันอังกฤษก็ Phillips Head Screwdriver นะครับ
แล้วก็ผมก็จะได้ลูกบิดประตูมาหรือ doorknob นั่นเองนะฮะ save แล้วจากนั้นก็เดินทางไปใส่ลูกบิดประตูกัน กลัวมันแท้นๆออกมาตอนนี้เลยเนี่ย save อีก
เกมนี้ save บ่อยๆถูกแล้ว
ผมเป็นโรคจิตประเภทหนึ่งนะฮะอย่าว่าอะไรเลยผมเป็นคนที่ save บ่อยนะฮะ
เวลาเราเกม RPG ก็อย่างนี้
เพราะไม่มีลูกบิดเลยเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมเตรียมมาแล้ว ลูกบิดประตู เดี๋ยวแล้วจากนั้นก็ใช้ไฟแช็ก เดินตรง แล้วก็ใช้ไฟแช็กจุดอีกนี่มันเทียนไขจุดไหมจุดครับ
จุด พบกับห้องนอนอะไรสักอย่าง
อย่าพูดว่าห้องนอนเลยผมขอเคลียร์เรื่องเทียนอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เทียนเกมนี้มัน ไฟแช็กอันเดียวนี่พลัง100แรงเทียนหรือไงว่าจุดเทียนอันเดียวฟุบสว่างทั้งห้อง
โอ้มันเป็นเทียนไม่เป็นธรรมดา
เทียนบ้าเลยวะ
น่าซื้อมาใช้เหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็นี่รูปเจ้าของบ้านมั้ง ตรงนี้จะมีประตูลับอยู่นะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวจะทำอะไรสนุกสนุกให้ดูผมขอ save ตรงนี้ก่อน
อุ้ย
เก็บแม่งเลย
แล้วมันจะมาด้วยความเร็วแสงนะครับโอ้โห
อัดตูดคุณโดยเฉพาะครับ
น่ากลัวมากเลย
ใครซินเทคด้วยอัดตูดแล้วครับ
ใครที่เห็นตัวดูด้วยความเร็วแสง ประมาณ9 ล้านไมล์ต่อวินาทีได้
ยืนไว้อะไรให้ซินเทคเป็นเวลา3 วินาที
โอ้
โอเคส่วนวิธีผ่านก็คือปิดประตูครับแล้วจากนั้นก็กดเอาของมา
แล้วมันก็จะเข้าไม่ได้มันโง่ครับประตูไม่เป็น
ผมก็แล้วก็ยืนจ้องตามัน What's up bro? What's going on here?
หน้าตานายอุบาทมากเลย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจแต่จริงก็เข้าไม่ได้เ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 ด้
ผมยอมรับนะเมื่อกี้ผมตกใจจริงเพราะมันนานมากแล้ว
ไม่เป็นไรผมชินแล้วดูมาหลายสำนัก
เดี๋ยวนึงกระเป๋าสะพายตรงนี้ผมได้อะไรมากุญแจชั้นใต้ดิน สิ่งที่ผมควรทำอีกทีก็คือ save
The basement key
เกมนี้นะครับ save บ่อยๆเอาไว้ดีสุดครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมุกพี่ออยรอเบเกอร์นะขอโทษครับ ใช้กุญแจชั้นใต้ดิน
ไปสู่ชั้นใต้ดินกันเลย
นั่นมันเสียงมิกะนี่ มิกะ มิกะ
จะไปกันไปกับพี่แล้วสบา
เดี๋ยว คิดว่าผมไม่รู้เหรอผม
ย
save ละ
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
ตับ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 กูแปรงฟันอยู่
ใครมากวนจังหวะวะโอ้ยแกมาขัดจังหวะใช่ไหมแก
ไม่เป็นไรครับผมมีห้องครับผมมีห้องครับ
ต้องโดนตุยแก ต้องโดนตุยถอย มาขัดจังหวะจะตายแกต้องโดนตุย
อีเลวภาคเบะ อีเพื่อนทรยศไปอยู่ฝ่ายเบะเฉยอะ
โอ้ยก็เบรกเงียบๆอย่างนี้เดี๋ยวมันเหงา รอบนี้ไม่พลาดแล้วก็ได้
ภาคเหอะฮาดิ
เอ้ยแกต้องโดนตุยตูดแกตูดอยู่ไหนเล็งที่ตูดเอาไว้ตูดตูดต้องการตูดตูดหิวตูด ตูดมา ตูดอยู่ไหนเอาตูดมา ตูดมานี่เฮ้ย
ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะจ๊ะ นะจ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยตัวเข้าไปแซ่ผมไม่ตัวเข้าไปเฮ้ย
คราวนี้ผมจะไม่ตกใจละ
เฮ้ยโถ่ เข้าไปไม่ได้ซะด้วย เฮ้ย
จริงๆถ้าเปิดประตูก็เข้าได้นะ
เฮ้ย
ไม่รู้จะมาเขย่าลูกกรงทำไม
วะ ก็อย่าง monster ก็ยังกากๆอยู่ไงอย่างเกม RPG ทั่วไปอ่ะ
โอเคครับแล้วทีนี้นะฮะเราก็จะสามารถเข้าตรงนี้ได้มิกะไม่ได้มาสนใจมันครับ ไม่มีเทมอยู่นี้เราจะยังเก็บไม่ได้
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
เคลียร์ตรงนี้ก่อนเลยดีกว่า แต่เรายังเปิดยังไม่ได้
เดี๋ยว ยังไม่มี
ต้องไปเอาไขควงหัวแบนก่อน
หรือ Flathead Screwdriver นั่นเองนะครับ เขียนต่อไป
เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งนะคือถ้าใครบอกมาริโอเป็นเกมที่เก็บของด้วยเท้านะเกมนี้ก็ดันของด้วยเท้าครับ
คือเขาไม่ธรรมดาครับเขาขี้เกียจใช้มือ พอมือเขาเจ็บ สงสัยเป็นนักบอลเก่ามาตีนทรงพลังมาก
เอาตีนดันเก้าอี้เนี่ยเห็นป่ะ
โอ้เป็นแต่นักบอลไหมเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวครับเอ้ยโอเคได้ละ
เซฟ
save ถูก
เดี๋ยวเขาไม่ดีนะครับ
เฮ้ยมิกะ หลบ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  กลัวละ
นะครับแล้วก็เป็นผีไปอีกตนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี่กลายเป็นผู้หญิงแล้วมันไปเป็นเป็ดม่วงได้ไงวะ
ดูหน้ามันนะครับดูหน้ามันใส่วิกนะครับ
ดูหน้ามันครับหน้ามันโอ้โห
มันอุบาทขนาดไหน
อุบาทจริงๆทำไปได้อย่างไร
ไม่พามิกาแล้วเหรอ
อะ ภาคผู้หญิงไม่ไหว ไม่สิต้องเรียกว่าภาคสาวดุ้นไม่ไหวนะครับ
ผมไม่ขอกรี๊ดไม่ขออะไรเหมือนคนอื่นนะถ้าแคสครั้งนี้ไม่ฮาก็ไม่แปลกใจนะครับ
เพราะนี่ไม่ใช่การแคสเกมนี่คือ walkthrough
เร็วด้วยจะขอไปแบบเร็วๆเลย โอเคครับผมเลยหลังจากที่ผมได้ไขควงหัวแบนมาแล้วครับเปิดกระเป๋าครับจากนั้นกดที่หัวแบนครับ แล้วเปลี่ยนกดเปลี่ยนอุปกรณ์ครับแล้วก็จะได้ไขควงหัวแบนมาครับ กดใช้ครับ
กดใช้ครับ
ใช้ นี้ครับไขควงหัวแบนครับแก๊ก เจอช่องใส่รหัสครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับ เดี๋ยวลืมอะไรหรือเปล่ารู้สึกเหมือนลืมอะไรล่ะ
ไม่ใช่ ไม่รู้ดิ
ซื้อกุญแจคุกใต้ดินเนี่ยเอามาละ เนี่ยจุดเทียนไหมจุดแล้วก็ครับ ออกมาครับครับ มองรอบไปตรงนี้ครับจะเห็นเป็นรหัสครับ63 5376โอเคเดินออกมาครับ ใครตามไม่ทันกดรีได้นะครับ
ครับ
5 3 7 6โอเคเราจะได้ item มาครับเพราะกุญแจโรงเรือน โรงเรือนก็น่าจะคือประตูนี้แหละครับผมขอ save ตรงนี้แหละเดี๋ยวจะมีตู้ซ่อนผี มาละมาละเตรียม
กดอีกรอบ
แทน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 
หนีเราไปที่ต่อไปเจ้าจะหนีได้หรือไม่ หนีให้เร็วหนีให้ไวถ้าหนีได้ให้สลึงหนึ่ง
สลึงเดียวอ่ะ
รายการงบน้อยนะ
เนื่องจากไคซินเทคมันอู้นะฮะจับมันมาเล่นเลย
ก็ให้มันเป็นตัวละครซะเลย
คุณใจลงเรือนเราก็จะ เข้ามาได้ตัด part นี้ก่อนนะครับ
ครับ